รถคือแทรกสวนให้หนึ่ง
มีขายที่นั่งไม่อยาก
เพลิน
ยังไงออกแล้วเนี่ย
อารมณ์เหมือนสงกรานต์เลยอ่ะ อารมณ์เหมือนสงกรานต์นะ
ไม่ค่อยตื่นอ่ะ
เออ
ตื่นนิดเดียวเอง
อารมณ์เหมือนสงกรานต์เลย
อันนั้นอาจจะไม่กด
ทำไมไม่เหมือนเขา
เอาไมไม่
ทำไมมันทำแล้วมันไม่เหมือนเขา
ติดอ่ะ น้อง มันไม่
ไป ไปกันต่อ อีกพักหนึ่ง ดีที่เขามีไม้กั้น โอ้โหถ้าไม่กั้นนะมันจะไหลลงมาเดี๋ยวมัดเดี๋ยวมัดโอ้ย ครัวเว้ย <laughs> เดี๋ยวไปฟ้องป๋า <laughs> โดนปรับหลายขวดเลยนะเว้ย อาสมเรา <laughs> อาสมเรา